สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำข้าวต้ม
นี่พอได้อยู่ได้เจ้
เนี่ยเต็มหม้อเล
<laughs>
ย ข้าวต้มอ๋อ
<chuckles>
เนี่ย ข้าวต้ม ข้าวต้มสามเหลี่ยม
ห่อกับแม่นิดบอก เอฟซี
อืมมาห่อ
หน่อยเดี๋ยวเขาแชร์ให้
ห่อกับแม่นิด
<chuckles>
สวยไหมสวยงามไหมคะ เอฟ ซี นี่ หวานมัน
นี่เจต้องถ่ายข้าวให้ เอฟ ซี ดูด้วย ข้าวเหนียวดำมันสวย
นี่ค่ะ
อืม
ข้าวเหนียวดำใส่ถั่ว
อร่อยนะคะทุกคน
เนี่ย
มาจ้ามาจ้า
พี่ เอฟ ซี รอกิน
<chuckles>
รอกินด้วยกันนะคะพี่ เอฟ ซี
มาทานด้วยกันค่ะ เดี๋ยว แม่แม่มินทำให้ทาน แม่มินกับแม่นิด มันต้องเอาลงไปเนาะ หรือเอาอันนี้ลงไปก็ได้
สองชั้นใช่ไหม
สันเดียว
เนี่ย
เออเราไม่ได้ต้มเจ๊เรานึ่ง
อืม
นึ่งเบาๆ มันเปลืองด้วย นี่จริงๆแล้วเราต้องเอามีกรรไกรมาตัดตรงนี้เนาะให้มันสวยๆ
ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาไปเอากรรไกรก่อน
ไม่ต้องทำทำใหญ่ไปเนาะ
จะได้ เออทำพอดีพอดีนี่เจนี่เธอก็แต่งให้มันสวยๆสิเธอจะได้ห่อสวยๆ
ฉันห่อไม่เป็น
เออดูฉันทำไง เธอก็ดูฉันทำไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยค่ะทุกคน กรรไกรอยู่ตรงบนน่ะ เนี่ย สวยไหมทุกคน
ลูกวิ่งเดินเดินระวังด้วยนะคะ ระวังรถนะลูก ซื้อขนมที่เจ้าจะให้ สวัสดีค่ะ
ทำข้าวต้มมัด
ถ่ายอยู่บอก อ๋อเออ ถ่ายเลย ป้าคืออีดแบบนี้ สวยๆมันจะน่ากิน นี่ภาพแบบนี้
อ๋อ จีบด้านบน
อืม คนกินมันจะได้แบบเออ น่ากิน <laughs> จาก
ได้แล้วทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำให้ดูต่อ